สวัสดีค่ะ ครูนุ่นจากคิสลักคลินิกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการนอนและเด็กกันค่ะ โดยมาเริ่มกันที่ความสำคัญของการนอนกันเลยนะคะ การนอนเนี่ยมีความสำคัญต่อพัฒนาการของเด็กเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านอารมณ์ การรู้คิด การจดจ่อ ความจำ หรือแม้กระทั่งในด้านทักษะการเคลื่อนไหวค่ะ ถ้าเด็กได้นอนไม่เพียงพอเนี่ยสามารถทำให้เกิดความหงุดหงิดหรือมีสมาธิสั้นได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ที่โรงเรียนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถส่งผลกระทบทำให้มีภูมิคุ้มกันที่อ่อนลง หรือว่าเกิดความเครียดหรือความเศร้าได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปมาดูปัญหาการนอนในเด็กนะคะ ซึ่งปัญหาการนอนของเด็กเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วไปและเกิดได้จากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเลยค่ะ เช่นเด็กอาจจะป่วยหรือว่าอาจจะมีกิจวัตรประจำวันที่เปลี่ยนไป จากการศึกษานะคะ พบว่า 50% ของเด็กที่มีปัญหาหรือว่ามีโรคที่เกี่ยวข้องกับการนอนเนี่ยจะสร้างวงจรในการใช้ชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงได้ยากค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ด้านร่างกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างปัญหาการนอนของเด็กนะคะ เช่นมีอาการฝันร้ายค่ะ หรือมีอาการฝันผวา จะมีการกรีดร้อง หรือว่าสะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมานะคะ มีการละเมอพูด ละเมอเดิน หรือแม้กระทั่งมีการกรนเกิดขึ้นในเด็กค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการหายใจที่ผิดจังหวะนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ วันนี้เรามีข้อแนะนำที่ช่วยในเรื่องการนอนของเด็กๆมาฝากกันค่ะ เริ่มจากเด็กวัยทารกนะคะ เนื่องจากเด็กทารกเนี่ยยังเป็นเด็กที่อยู่ในช่วงที่จะต้องพัฒนาเรื่องของนาฬิกาชีวภาพอยู่นะคะ การที่เด็กเนี่ยจะไม่สามารถนอนหลับได้ตลอดทั้งคืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมาก แต่ถ้าเด็กไม่สามารถหลับต่อได้อย่างปกติหรือเป็นธรรมชาตินะคะ ให้เรากล่อมโดยการที่พูดคุยกับเด็ก แตะตัวเด็ก แต่ว่าให้หลีกเลี่ยงการอุ้มหรือว่ายกเด็กเข้าอ้อมกอดเพื่อมากล่อมค่ะ ต่อมาจะเป็นเด็กวัยเตาะแตะหรือวัยหัดเดินนะคะ ปัญหาการนอนของเด็กวัยนี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากการที่เขาเนี่ยมีความวิตกกังวลในการแยกจากค่ะ หรือว่าอาจจะเกิดจากมีความกลัวที่จะพลาดอะไรบางอย่างไป เช่นอาจจะพลาดคิดว่าตอนหลับไปพ่อกับแม่จะไปเที่ยว หรือว่ากลัวว่าถ้าเขาหลับไปแล้วเขาจะพลาดดูการ์ตูนเรื่องโปรด จึงทำให้เกิดอาการงอแงตอนช่วงใกล้นอนได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆของตัวเองในช่วงเตรียมเข้านอนได้เนี่ยก็จะช่วยลดอาการงอแงตรงนี้ลงได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะให้เขาเลือกชุดนอนมาใส่เองหรือว่าเลือกนิทานก่อนนอนได้ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามที่จะสร้างกิจวัตรก่อนนอนให้เด็กค่ะ และทำให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ให้พยายามเชื่อมระหว่างห้องนอนกับการนอน ให้เขาเนี่ยได้ไปทำการบ้านหรือทำกิจกรรมต่างๆในห้องอื่นๆ และมีห้องนอนไว้สำหรับการนอนเท่านั้นค่ะ ครูนุ่นและคิดรักคลินิกหวังว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย